คณะลิเกคณะนี้ยินดีต้อนรับนุ่นดำดงร่วมคณะไม่หวั่นมีปัญหากับศรราม จากกรณีที่ร้อนแรงในกระแสโซเชียลสำหรับนุ่นดำดงหรือนุ่นเนตรชนกหลังได้ลาออกจากคณะศรรามน้ำเพชรแล้ว จะไปอยู่คณะลิเกไหน ทั้งนี้มีกระแสออกมาว่า คณะเทพบุตรสุดที่รักที่มีสองพระเอกหนุ่มนีโน่สุดที่รัก และแน็กกี้น้องชายมีการทาบทามเข้าคณะ ล่าสุดนีโน่เปิดใจ กับอมรินทร์ทีวีว่าไม่อยากใช้คำว่าทาบทาม อยากใช้คำว่าต้องการให้กำลังใจมากกว่า เพราะเป็นพี่น้องศิษย์สำนักเดียวกันตนเองก็เป็นรุ่นแรกๆของคณะศรรามน้ำเพชรก็มีการพูดให้กำลังใจกัน ทั้งนีโน่เน็กกี้มีการให้กำลังใจและถามนุ่น อยากจะมีพื้นที่เล่นลิเกอีกครั้ง ทางคณะก็ยินดีต้อนรับ เพราะคณะตนเองเป็นคณะลิเกวาไรตี้อยู่แล้ว ก็ต้องมีการไปปรึกษาพ่อเอกชัยศรีวิชัย นีโน่เป็นหนึ่งในลูกชายเอกชัยที่ดูแลในวงการ และเป็นลูกชายของเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นพระเอกลิเกเก่าชื่อดังด้วย ปรึกษากับพ่อ พ่อก็พูดด้วยความเป็นพ่อว่าต้องรับอยู่แล้ว เพราะเห็นศักยภาพของน้องอยู่แล้วเล่นเป็นตลกดำดง ก็เป็นตัวโจ๊กตัวหนึ่ง เรื่องบทความสวยน้องก็ไม่ต้องพูดถึงน้องเอาอยู่แล้ว ถ้าน้องได้มาร่วมแสดงได้มาร่วมเป็นครอบครัวของเราจริงๆ เชื่อว่าพ่อเอกแกดูแลอยู่เบื้องหลัง แกน่าจะมีช่องทางดันศักยภาพของน้องออกไปในอีกมุมมุมหนึ่ง ด้วยความที่โน่กับศรรามโน่เคารพนับถือกันมากอยู่แล้ว คิดว่าแล้วแต่มุมมองเราคิดแต่เรื่องสร้างงานไม่แยกแยะ แต่เราก็ไม่สามารถไปบังคับความรู้สึกของใครได้ อาจจะไม่ถูกใจใคร แต่เราคิดว่าเราทำตามความถูกต้องของเรา ถามว่าได้ติดต่อหานุ่นโดยตรงไหม นีโน่บอกว่ามีส่งข้อความให้กำลังใจน้อง น้องก็ขอบคุณเรื่องราว แต่ละคนที่มาเจอกันเขาก็อาจจะเจอเรื่องราวที่ผิดหวังจากความรู้สึกส่วนตัว เขาเลยมีความรู้สึกอยากจะมาร่วมอยู่กับพี่ หรือมาหาคำปรึกษากับพี่ เพราะโน่ถือเป็นพี่ใหญ่คนแรกๆเลย รุ่นแรกที่ออกมาค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนุ่นดำดง หรือนุ่นเนตรชนกนะคะ ที่จะได้เข้าไปอยู่ในคณะเทพบุตรสุดที่รักที่มีพ่อเอกชัยศรีวิชัยเป็นผู้ดูแลค่ะ เชื่อว่าน้องมีศักยภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ